เชอร์รี่ เชอร์รี่ เชอร์รี่ดกดก อย่างดกเลย เนี่ย เชอร์รี่ เบิ่งอย่างดก เบิ่งหมากทันฝรั่งทุกคน หมากทันฝรั่งดกดกดก หมากทันมันคือหมากพรุนป่าเนาะจ้ะเนาะ นี่ หมากพรุนป่า ดกดกดก ดกมาก เบิ่ง เบิ่งอย่างดก ดกดกดก เดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวจะมาเก็บ เดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวจะมาเก็บเบิ่ง ดกดกดก นั่นดกดกดก พุ่นนะ หมากพรุนป่าเนาะจ้ะเนาะ พรุนป่า เวลามันสุกแล้วหวานหวานหวาน เวลามันสุกแล้วก็กินแซ่บหวานดี เบิ่ง เบิ่ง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  มันคือหมากพรุน หมากทันฝรั่ง หมากทันฝรั่ง เบิ่ง ดกอยู่นะ หมากทันฝรั่ง นี่ ดกอยู่ หมากทันฝรั่ง หมากทันฝรั่งดกดกดก ดกมาก นี่ นี่เบิ่งดกดกดก หมากทันฝรั่ง หมากทันฝรั่ง หมากทันฝรั่งดกมาก ดกมาก ดกมาก ดกดกดก เบิ่ง ให้เบิ่งข้างบน ดกมาก เบิ่งจ้ะทุกคนหมากทัน หมากทันฝรั่งลูกใหญ่ๆเลย นี่ อันนี้ลูกใหญ่ๆๆเบิ่งดกดกดก ดกดกดก มันยังทันได้สุก ถ้ามันสุกแล้วจะหวานหวานหวาน ถ้ามันสุกแล้วจะหวานมาก หมากทันฝรั่ง ลูกใหญ่ๆ หมากทันฝรั่งเห็นบ่ลูกจังไง ลูกใหญ่ๆ ดกดกดก สวัสดีจ้ะทุกคนพาเบิงหมากวอลนัทเนาะจ้ะเนาะหมากวอลนัท วอลนัทหรือหมากบกฝรั่ง หมากบกฝรั่งเบิ่งหมากบกฝรั่ง ปีนี้ดกดกดก เบิ่งนี่ ปีนี้หลายหลายหลายปีนี้ดกมาก เบิ่งดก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 อยู่ต่ำๆหนึ่งนั่นเนี่ย อยู่ต่ำๆเบิ่งอย่างดกเลยหมากบกฝรั่งหมากบกฝรั่งจ้ะทุกคน ดกมาก อยู่ต่ำๆเบิ่งอย่างดก เบิ่งดกดกดกนี่เบิ่งดกดกดกเบิ่งปีนี้น่ะหลาย ปีนี้น่ะหลายหลายหลายเบิ่งต้นมันต้นใหญ่ใหญ่ใหญ่เบิ่งดกดกพู้นน่ะเต็มต้นเลยพู้นเบิ่งดกคักปีนี้เบิ่งอยู่ต่ำต่ำต้นมันดกมากต้นนี้เบิ่งหมากบกฝรั่งบกฝรั่งดกดกเพิ่นกลม ดกดกทางเราหลายหลายหลายหมากบกฝรั่งเบิ่งดกดกดกเต็มเลยหมากบกฝรั่งเบิ่งเต็มต้นเลยพู้นน่ะดกดกดกหมากบกฝรั่งจ้ะทุกคนหมากบกฝรั่งหมากวอลนัทเนาะจ้ะเนาะวอลนัทสด ลูกวอลนัทเนาะจ้ะเนาะลูกวอลนัทสด ลูกวอลนัทสด เบิ่งแอปเบิ่งหมากแอปเปิลแอปเปิลดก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 มากดกมากแอปเปิลแอปเปิลเบิ่งอย่างดก